สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงนะคะ แปลงนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลสาริกาเนาะอ่า แปลงนี้นะคะ เจ้าของบ้านประกาศขายนะคะ เนื้อที่แปดไร่นะแปดไร่นะคะ แต่ว่าได้ที่งอกอีกสองไร่เลยนะนะคะ ก็คือพร้อมบ้านหลังนี้นะคะ จะได้บ้านทั้งหมด สามหลังเนาะ หนึ่งสองแล้วก็บ้านหลังนี้อีกหลังหนึ่งนะคะสามหลังรวมแล้วสามหลังนะคะ แล้วก็มีอาคารเก็บของอเนกประสงค์อะนะคะ อีกหนึ่งหลังนะคะ แปลงนี้ไฮไลท์อยู่ตรงไหนนะคะ ที่แปลงนี้นะคะ ติดริมธาร ทุกด้านนะคะ ติดริมธารริมธารทุกด้าน แล้วก็วิวเขาชัดเจนมากนะคะ ก็คือเนี่ยแนวเขตก็คือจากนี่ยาวไปนู่นก็คือฝั่งนู้นนะคะ จะติดลำธารมาจนถึงตรงนี้เลยนะคะ ตลอดแนวเลยนะคะ ถึงนี่เลยค่ะ นี่ก็คือแนวลำธารนะคะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันเนาะว่าลำธารสวยแค่ไหน แล้วก็มีต้นเอ่อต้นสัก นะคะ ต้นสักตามแนวแนวรั้วฝั่งนี้ แล้วก็ด้านนู้นอีกหลายต้นเลยนะคะ ค่ะ ก็คือถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง น่าสนใจมากกว่านี้ค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ อ่า อีกแปลงหนึ่งนะคะ ก็แปลงนี้เนื้อที่แปดไร่นะ มีที่งอกอีกสองไร่จากบ้านหลังนั้นเลยนะคะ ค่ะ จากบ้านนี้แนวรั้วก็คือจากบ้านตรงนั้นนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ยิงยาวมานี่นะคะกอไผ่นี่เลย นะคะ ไปนู่นเห็นทางนี้วิวเขาด้วย อันนี้คือด้านหลังแปลงเนาะ แปลงนี้ก็จะติดลำธารทั้งสองด้านเลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาเลย อ่า วิวเขาเลยนะคะ ก็คือแปลงนี้เนื้อที่แปดไร่เนาะ เนื้อที่แปดไร่แล้วก็มีที่งอกอีกสองไร่นะคะ ก็จะได้บ้านหลังนี้ด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ด้วยนะ แล้วก็ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพาเดินดูทางนี้ นะคะ แปลงนี้ก็คือถ้าทำเป็น รีสอร์ทหรือบ้านพักตากอากาศก็จะสวยมากเหมือนกันนะคะ ก็คือได้บ้านหลังนี้ด้วยนะคะ ได้บ้านหลังนี้ด้วยเนาะ แปดไร่นะคะ แล้วก็มีที่งอกอีกสองไร่นะคะ คือแปลงนี้นะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยค่ะ อ่า แนวเขต อ่า ดิกยืนตรงนี้นะคะ หลังบ้านหลังนั้นนะคะ หลังบ้านหลังนั้นนะคะ แนวยาวมานี่นะคะ ตรงมานี่จนสุดลำธารนู้น อ่า อ่า แล้วก็พาเดินต่อ นะคะ อ่า พาเดินต่อ ด้านหลังเป็นวิวเขาแบบนี้เลย ได้บ้านหลังนี้ด้วย นะคะ สวยเลย เนาะ อ่า ด้านหลังนี้เป็นลำธารนะคะ ด้านหลังเป็นลำธารนะ ก็คือเจ้าของแก่แล้วทำไม่ไหว ทำต่อไม่ไหวที่ทำไว้ก็คือ พอแล้วเหนื่อยแล้วนะคะ ถ้าคนไหนนะ ลูกค้าคนไหนนะคะ ยังมีกำลังแล้วก็อยากมีบ้านสวนหรือว่ารีสอร์ทนะคะ แปลงนี้ลงทุนได้เลยค่ะ ลงทุนได้เลยค่ะ ติ๊กบอกเลยว่า นครนายกตอนนี้ที่แบบนี้ไม่ไม่มีแล้วนะคะ ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ ที่ติดน้ำลำธารแบบนี้นะคะ ค่ะ ดูเลยค่ะลูกค้า เดินไปหอบไป ให้ลูกค้าเดินดูแบบนี้เลยนะคะ พาลูกค้าเดินดูแบบนี้เลย ค่ะ โอ้ย แปลงนี้ก็ติดลำธาร ก็คือลำธารล้อมรอบเลยเนาะ สวยมาก นี่นะคะ แบบนี้เลยค่ะ โอ้ น้ำไหลแบบนี้เลยนะ ลำธารธรรมชาตินะคะ อันนี้คือลำธารธรรมชาตินะคะ เป็นอ่า ลำธารเดียวกับที่น้ำตกสาริกาเนาะ นี่เลยค่ะ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวติ๊กยืนให้ดู น้ำสักพักหนึ่ง เห <laughs> นื่อย <laughs> เดินทั้งหมดนะคะ ตรงนั้นหกไร่ นี่สิบไร่ สิบสองไร่ ยี่สิบกว่าไร่ เดินรอบเลย นะคะ นะคะ นี่ นะคะ ค่ะ แปลงนี้สวยค่ะ แปลงนี้ดูแบบโล่ง ดูแบบ เป็นส่วนตัวนะคะ ดูโล่ง ดูเป็นส่วนตัว ดูแบบเย็นมากนะคะ ชอบค่ะ แปลงนี้สวยจริงๆ ขออนุญาตนะคะ เจ้าที่เจ้าทาง ค่ะ อ่า จนสุดแนวนี้นะ ก็ยิงยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ นะคะ อ่า เดี๋ยวเดินดูฝั่งนี้ ก็ในสวนก็จะมี มะยงชิดเนาะ สวนนี้จะมีมะยงชิด แล้วก็เพิ่งลงทุเรียนไปนะคะ เพิ่งลงทุเรียนไปนะ เนื้อที่ทั้งหมดแปดไร่นะ แล้วก็มีที่งอกอีกสองไร่นะคะ ค่ะ ด้านนี้นะ นี่ก็มีต้นสักหลายต้นเลยค่ะ นี่นะคะ ในแปลงมีต้นสักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ย เยอะเลย คุ้มเลยค่ะ อ่า ให้ลูกค้าชมบรรยากาศเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวติ๊กบอกใน ช่วงท้ายๆคลิปนะคะ ค่ะ ก็เกริ่นๆไปแล้วแหละ ว่าแปดไร่ อ่า งอกสองไร่ แล้วก็ขายสามล้านห้าต่อไร่นะคะ ต่อรองกันได้ค่ะ แปลงนี้ต่อรองได้ นะคะ แปลงนี้ต่อรองได้นะ เจ้าของอยากขายเนาะ ค่ะ แบบนี้เลย ร่มเย็นมากค่ะ รู้สึกเย็นมากนะคะ เห็นไหมคะ มีต้นไม้ใหญ่ แบบนี้เลยนะคะ ระบบน้ำพร้อมนะคะ อ่ะ เดินดูนะ ชมบรรยากาศนะคะ อ่า นี่ไง ด้านนี้ ก็ติดลำธารแบบนี้นะคะ สวยค่ะ สวยมาก หายากมากที่แบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ ติดลำธารทั้งสองด้านเอ้ยทั้งรอบแปลงที่ดินเลยนะคะ ทุกด้านข้างนะคะ ติดลำธารแบบนี้นะ ค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อติ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สาม นะคะ ได้บ้านหลังนี้ด้วยค่ะ เห็นไหมวิวเขานะ แบบนี้เลยค่ะ ค่ะ สวยจริงค่ะ สวยจริง พาเดินดูให้สุดเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวหันหลังดูนิดนึงว่าจากแนวไหน ยาวมาแค่ไหน นู่นนะคะ กอไผ่นู่นนะคะ กอไผ่นู่นนู่นนู่นกอไผ่ ค่ะยิงยาวมานี่นะคะ ตรงมาเรื่อยๆ ค่ะ จนถึงแนวนี้ อ่า เดี๋ยวกำลังจะเดินไปนะ ก็คือแปดไร่ งอกอีกสองไร่ก็เลยดูกว้างหน่อย ให้แปดไร่ทำไมเดินเหนื่อยจัง เพราะว่าจริงๆแล้วคือสิบไร่นะคะ นี่ค่ะ ตามแนวนี้นะ อันนี้ทางทางนี้ก็เป็นวิวภูเขา เห็นไหมคะ ค่ะ อ่า ให้ให้ดูนะคะ อ่า ด้านนี้ก็วิวภูเขา สวยมากนะคะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวดูแนวเขตนะคะ ถึง อะไรนะ ดูในที่ดิน ใช่ ต้นต้นทางนู้นก็เยอะมาก แค่ต้นสักก็คุ้มแล้ว นี่นะคะ แนวเขตฝั่งนี้นะคะ ก็อยู่แนวนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ แนว แนวต้นไม้ใหญ่นี้นะคะ อ่า เดี๋ยวติ๊กให้ดูนะว่าแนวเขต ก็คือจากตรงนี้เลยนะคะ จากแนวเขตก็คือจากตรงนี้นะคะ ยิงยาวไปนู่นนะคะ จนถึงเห็นไหมที่ที่มีรถจอดแล้วก็เลยเป็นถึงครอบคลุมบ้านหลังนั้นด้วยนะคะ บ้านหลังเล็กหลังนั้นด้วย อ่า เดี๋ยวพาเดินแนวตรงเลยนะคะ ค่ะ จากตรงนี้นะ จากตรงนี้นะ ค่ะ นี่แนวนี้เลยนะคะ แนวต้นไม้ ค่ะ แนวต้นสักนี้เลย ค่ะ แปลงนี้เป็นของเพื่อนบ้านนะ ฝั่งขวาไม่ขาย ค่ะ ตอนนี้ก็ติ๊กก็หอบแล้ว แนวนี้เลยค่ะ แปลงแปลงนี้จะเห็นเห็นเขารอบทิศเลย คือคือแปลงนี้จะเหมือนแบบ เหมือนเหมือนโล่งอะโล่งมาก ใช่ สวยมาก สวยทุกแปลงค่ะ สวยทุกแปลงอยู่ที่ว่าลูกค้าจะชอบแปลงไหนเนาะ สวยทั้งสามแปลงนะคะ ก็มีแปลงหกไร่ครึ่ง สามล้านห้า หกไร่ครึ่งสามล้านห้าแปลงนี้แปดไร่ เฮ้ยหกไร่ครึ่งไร่ละสามล้านห้าแปลงนี้แปดไร่มีที่งอกสองไร่รวมแล้วเป็นสิบไร่ไร่ละสามล้านห้าเช่นกันนะคะ ค่ะหาเพื่อนมาแบ่งค่ะ แปลงนี้อยากขายเนาะ แปลงนี้อยากขายเดี๋ยวราคาต่อรองกันได้นะ หาเพื่อนมาแบ่งนะคะ
ปฏิเสธมีบ้านอยู่แล้วสองหลัง
ใช่มีบ้านสองหลังรวมบ้านหลังนั้นด้วย
สามสี่หลัง
อ่าสามหลังนะคะ
มีอาคาร มีที่นั่งเล่น
ใช
มี่ทาน
ก็
แปลงนี้ริมธารรอบแปลง
แปลงนี้ริมธารรอบแปลงใช่ วิวเขาก็คือสามร้อยหกสิบองศาเลย
อันนี้เขาใกล้ที่สุดแปลง
แปลงนี้เขาใกล้ที่สุด
แล้วมีต้นไม้ใหญ่ยางนา
เนาะ ใช่ มีต้นยางนา มีต้นสักนะคะ แนวนี้เห็นไหมคะ อันนี้แนวนี้ แนวต้นสักไปจนถึงนู่นเลยนะคะ ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นนะคะ อ่า แล้วก็ยิงยาวท่านฝั่งนี้ก็คือตรงสุดบ้านหลังนั้นเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูวิวรอบๆกันแล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้อุดมสมบูรณ์เนาะ เมื่อกี้พาไปดูลำธารรู้สึกเย็นมากนะคะ เดินไปใกล้ๆลำธารรู้สึกแบบโอ้ยรู้สึกเย็นรู้สึกสัมผัสธรรมชาติจริง ๆ แล้วก็เห็นทั้งลำธารทั้งวิวเขานะคะ แปลงนี้มันจะรู้สึกว่ามันโล่งนะคะ แปลงนี้ก็คือตอบโจทย์คนที่อยากทำเป็นรีสอร์ทหรือว่าทำเป็นลานแคมปิ้งได้เลยนะคะ อ่า แล้วเราก็มีบ้านอะไรให้พร้อมแล้วนะคะ แปลงนี้นะคะสวยจริงๆค่ะ ลูกค้าเจ้าของประกาศขายอยู่ที่ไร่ละสามล้านห้าแสนบาท เนื้อที่ทั้งหมด แปด ไร่นะคะ ในโฉนดแล้วก็มีที่งอกอีก สอง ไร่กำไรเลยนะคะ แถมยังมีต้นไม้ใหญ่ต้นสักอีกตั้งหลายต้นนะคะ ค่ะ ถ้าสนใจนะคะด่วนเลยนะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ ที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ ในย่านนี้ไม่มีขายแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ มีโครงการในใจอยากทำเป็นบ้านสวนบ้านริมน้ำรีสอร์ทริมน้ำนะคะ หรือว่าจุด เช็คอินแคมปิ้งนะคะ แปลงนี้ตอบโจทย์มากนะคะ รีบเก็บไว้เลยค่ะ รีบเลยค่ะ ลูกค้า ติดต่อติ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด สาม นะคะ หรือไปติดตามติ๊กได้ในช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าที่ดินพันล้าน by ติ๊กนะคะ ไปกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ